ระหว่าง Civic FE e:HEV RS กับ Mazda 3 หรือ CX-30 ตัวไหนดีกว่ากัน ส่วนตัวรัก Civic นะฮะ ตั้งแต่เกิดแต่ในกลุ่มเจอปัญหาจุกจิกกัน โดยเฉพาะแบต 12 โวลต์โดนกันเป็นว่าเล่นนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกอีกนะฮะ Altis กับ Corolla Cross ก็ไม่ค่อยชอบภายในนะครับ หรือมีรุ่นอื่นแนะนำฮะในราคาประมาณข้างต้น
คือโจทย์เนี้ย
แหม่
ถ้าเป็นจิมมี่ เอาตรงๆว่าถ้าเป็นส่วนตัวฉันจะไปมาด้า3ซีดานแน่ๆ
เหมือนกันเหมือนกัน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่ได้นั่ง Civic e:HEV อีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับ
กูก็ค้นพบว่าบรรยากาศของ Civic การที่มีคนขับให้นั่ง
อ้าว
แล้วเวลาคานในเมือง โอ้แม่งคือบรรยากาศที่ดีเลย
อ่ะ ถูกถูกถูกถ้าคันในเมืองนี่สบายเลย
อืม
คันในเมืองบรรยากาศ interior Civic คือก็ไม่เลวก็ไม่แย่ เพียงแต่
ครับ
feeling ของ Mazda มันจะได้หรูด้วย cozy กว่า
อ่า
ถูกวัสดุอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แต่ CX-30 ก็รถดีแต่เบรกมันก็จะยาวนิดนึง
ครับ
แต่ถ้ารักซีวิกตั้งแต่เกิดปัญหาจริงๆเรื่อง82โวลต์ผมว่ามันแก้ไม่ยากเออไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออ
ใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เนาะ
ไป Civic เถอะ
นะฮะ
อืม